Salut, ça va? ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ จะมีตัวอักษรหลายตัวมากๆเลย เมื่ออยู่ท้ายคำจะไม่ออกเสียงนะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้เนี่ย ก็ไปทบทวนกันได้เดี๋ยวโมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description ของวิดีโอนี้ค่ะ หนึ่งในตัวอักษรนั้นนะคะ ก็คือตัว S นั่นเอง ตัว S เนี่ย ถ้าอยู่ท้ายคำเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ออกเสียงเลยค่ะ แต่แน่นอนว่ามันก็จะต้องมีข้อยกเว้นใช่ไหมคะ ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยโมจะมาพูดถึงคำนามในรูปเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย s และจะต้องออกเสียง s ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คำนามที่โมเลือกมาในวันนี้นะคะ จะเป็นคำที่เราอาจจะมีได้ใช้บ้างในชีวิตประจำวัน แล้วก็ได้ยินบ้างนะคะ โมไม่ได้เอามาทุกคำที่เป็นข้อยกเว้นนะคะ เลือกมาทั้งหมด สิบห้า คำหลักๆค่ะ คำที่หนึ่งก็คือคำว่า as r s นะคะ as as ตัวนี้นะคะก็คือไพ่เอทนั่นเองนะคะ ไพ่เอทที่เราเล่นไพ่กันเนี่ย ที่เป็นตัว A เนี่ยเขาจะเรียกว่า as un as นั่นเอง เป็นคำนามเพศชายค่ะ คำที่สองค่ะ คำนี้ได้ใช้แน่นอนคือคำว่า bus bus ที่แปลว่ารถบัสหรือว่ารถเมล์นะคะ เป็นคำนามเพศชาย un bus ก็คือรถบัสหนึ่งคันค่ะ คำว่า bus จะย่อมาจาก autobus autobus un autobus สองคำนี้ความหมายเหมือนกันนะคะ bus ย่อมาจาก autobus เป็นคำนามเพศชายทั้งสองคำค่ะ คำที่สามค่ะ คำนี้คือคำว่า campus campus เราจะรู้จักกับ Campus France ใช่ไหมคะ ถ้าใครที่ไปศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย ก็จะต้องทำการติดต่อ Campus France เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ คำว่า Campus เป็นคำนามเพศชายแปลว่าวิทยาเขต หรือว่าเขตของมหาวิทยาลัยนะคะ ในรั้วเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า Campus Campus ค่ะ คำที่สี่ คำนี้นะคะเป็นชื่อจานอาหารชนิดหนึ่งคือคำว่า couscous couscous นะคะ couscous เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับพาสต้านะคะ แต่เป็นอันเล็กๆมากๆเลยนะคะ เล็กกว่าข้าวอีกนะคะ แล้วเราก็จะราดด้วยซอสค่ะ โมชอบทานมากๆเลย เดี๋ยวโมจะขึ้นรูปให้ดู ถ้าใครไม่เคยลองทานนะคะ ไป search หาดูได้ couscous เป็นคำนามเพศชายค่ะ คำที่ห้า อันนี้น่าจะรู้จักกันแน่นอนคือคำว่า fils fils ที่แปลว่าลูกชายนะคะ un fils ลูกชายหนึ่งคนค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะ ถ้าเราไม่ออกเสียง s แล้วออกเสียงว่า fil fil นะคะ แต่สะกดเหมือนกันเนี่ย จะแปลว่าเชือกหลายๆเส้นค่ะ เป็นรูปพหูพจน์ของคำว่า fil แปลว่าเชือกนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ fils ลูกชายค่ะ คำที่หก คือคำว่า mars mars ออกเสียง r แล้วก็ s mars ก็คือเดือนมีนาคมใช่ไหมคะ คำว่า mars เนี่ยก็ยังพูดถึงดาวอังคารได้เช่นกันนะคะ ถ้าตัว M เป็น majuscule เป็นตัวใหญ่นะคะ ก็จะแปลว่าดาวอังคารค่ะ Mars Mars คำที่เจ็ดแล้วค่ะ คำนี้คือคำว่า oasis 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 ก็คือ oasis นั่นเองนะคะ ก็คือโซนที่มีต้นไม้มีน้ำกลางทะเลทรายเนี่ย เขาจะเรียกว่า oasis เขียนเหมือนกับภาษาอังกฤษเลย แต่ออกเสียงต่างกันนิดนึง เพราะว่าตัว R ในภาษาฝรั่งเศสออกเสียงว่า R ใช่ไหมคะ oasis แบบนี้เลยค่ะ คำที่ แปด ค่ะ คำนี้คือคำว่า os os นะคะ os เป็นคำนามเพศชายแปลว่า กระดูกค่ะ กระดูกของคนหรือกระดูกของสัตว์เนี่ยเขาจะเรียกว่า os นะคะ un os ก็คือกระดูกหนึ่งชิ้นนั่นเองค่ะ คำที่ เก้า ค่ะ อันนี้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งคือคำว่า ours ours มีเสียง r กับ s นะคะ ours แปลว่าหมีค่ะ ours เพราะฉะนั้นคำว่า nounours nounours ที่แปลว่าตุ๊กตาหมีนะคะ ข้างหลังเนี่ยลงท้ายด้วย ours ใช่ไหมคะ ออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ ours nounours นะคะหมีแล้วก็ตุ๊กตาหมีสองคำนี้เป็นคำนามเพศชายค่ะ มาถึงคำที่ สิบ กันแล้วค่ะ คำนี้คือคำว่า processus processus ก็คือขั้นตอนนั่นเองนะคะ processus เป็นคำนามเพศชายเช่นกัน processus คล้ายๆกับคำว่า process ในภาษาอังกฤษนะคะ processus processus ค่ะ คำที่ สิบเอ็ด ค่ะ เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งคือคำว่า rhinocéros rhinocéros ตัวนี้นะคะ คล้ายกับภาษาอังกฤษคือ rhinoceros ใช่ไหมคะ ก็จะแปลว่าแรดนั่นเองค่ะ ตัว h ไม่ออกเสียงเลยนะคะ rhinocéros rhinocéros แบบนี้เลยค่ะ สิบสอง ค่ะ คำนี้นะคะคือคำว่า sens sens มีได้ สอง ความหมายค่ะ ความหมายแรกคือแปลว่าทิศทาง ถ้าเราจะถามว่าทิศทางไหน ถามได้เลยว่า quel sens quel sens หรือว่าความหมายที่ สอง คือแปลว่า ความหมายนั่นเองนะคะ เหมือนความหมายของคำศัพท์อย่างนี้ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น quel est le sens de ce mot quel est le sens de ce mot ความหมายของคำศัพท์คำนี้คืออะไรนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ คำที่ สิบสาม แล้วค่ะ ง่ายๆเลยคือคำว่า tennis tennis ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษออกเสียงเหมือนกัน tennis jouer au tennis ก็คือการเล่นกีฬาเทนนิสนั่นเองนะคะ tennis tennis ค่ะ คำที่ สิบสี่ แล้วค่ะ คำนี้ช่วงนี้ได้ยินบ่อยนะคะ คือคำว่า virus virus เดาได้เลยใช่ไหมคะ ว่าต้องแปลว่าไวรัสแน่นอนนะคะ virus ก็คือไวรัส สะกดเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะ virus virus แต่ออกเสียงเป็นฝรั่งเศสค่ะ ตัวที่ สิบห้า ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือคำว่า vis vis จะแปลว่า น็อตสกรู ค่ะ เป็นคำนามเพศหญิง une vis ก็คือ น็อตสกรู หนึ่งชิ้นค่ะ ส่วนไขควงนะคะ เขาจะเรียกมันว่า tournevis tournevis คำว่า tourne แปลว่าหมุนใช่ไหมคะ เหมือนกริยา tourner tournevis ก็คือไขควงนั่นเองค่ะ ซึ่ง vis เป็นเพศหญิง tournevis เป็นเพศชายนะคะ เราสามารถจำง่ายๆว่า tournevis เนี่ยเป็นฝั่งตัวผู้ แล้วก็ vis เป็นฝั่งตัวเมียนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเพศมันก็จะตามมาเลย une vis un tournevis ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะโมก็ได้มาแบ่งปัน สิบห้า คำนามที่ลงท้ายด้วย s ในรูปเอกพจน์ แล้วก็จะต้องออกเสียง s ด้วยค่ะ เป็นคำยกเว้นนั่นเอง ถ้าใครรู้จักคำอื่นๆอีกนะคะ ก็สามารถเขียนทิ้งไว้ในคอมเมนต์มาแบ่งปันทุกคนกันได้ค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้โมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ Merci d'être là. À bientôt.